มา
อ้าวก็ปกติไม่ใช่
ใช่เหรอครับปกติมันจบแค่เลเบลเขาก็แบบถอยแล้วหรือเปล่าหรือว่าคุณวิ่งเขา
แล้วคือยังไงวะนะ
ไม่ก็คือผมเข้าเลเบลใช่ไหมเลเบลทะเลใต้ครับแล้วก็คุณตำรวจเขาก็วิ่งเอาลูกซองออกมาจ่อหน้าตู้แล้วก็ยิงผมก็ทุบผมไม่ได้แล้วก็ลากผมออกมา
อ๋อเห็น
เขาทารุณกรรมผม
เห็นเป็นคนบอกอยู่ว่ากลัวนะมั้งกลัวยิงโดนคนอื่นเลยขับยิงใกล้
ใช่ครับก็ยิงโดนคนอื่นด้วยครับ
ๆ <laughs> ก็เลยขับยิงใกล้ๆมั้งเห็น
ใช่ใช่ผมงงว่า เขาทำแบบปกติเขาทำแบบนั้นแหละ
ได้ครับได้
เขาบอกกลัวโดนคนอื่นมั้ง
โคตรเดือด
ไม่มันทำ
มาหน้าสอนอหน่อยดิ
มันปกติก็ทำได้นั่นแหละครับแต่ถ้าเกิดว่าคนนั้นเขามีคนเดียวมันจะโดนสวนตายไงเขาเลยไม่เข้ากันส่วนมากนะแต่ถ้าตลอถ้ามีตลอตามตัวไปเขาก็เข้าอะไร
คือถ้าเกิดเขาเข้าปุ๊บแล้วผมสวนเขาแสดงก็ไม่ผิดผมใช่ไหมครับ
ไม่ผิดไม่ผิด
คือไม่โดนยึด
ไม่โดนไม่โดนไม่โดนใช่ไหม
ใช่ครับใช่ใช่
ถ้าอยู่ในวงแดงอะไม่โดน
อ๋อ
เฮ้ยเขาจับได้3แล้วอ่ะ
ขอโทรศัพท์ด้วยครับ254ครับ
ดาวให้นี่มี2เครื่อง
โดนจับนะคุณมี2เครื่องอ่ะคุณตำรวจ เนี่ย
คนตัวกันคนมีสี่เครื่อง
สรุปเจลขึ้นชื่อวันไหนพี่กาย
รู้
ไม่ขึ้นหรอมั้ง
แล้วแต่คนเจลอะ
ไม่รู้มีแต่ชุดเหลืองก็ดิไปดิพี่กายเข้าไปดิ
เรียกหมอให้
ก็ชื่อเลยครับเดี๋ยว
ใครรู้ว่าหมอบ้างครับ
เจมบุกจับ
ฮัลโหลครับพี่
พี่กายได้กี่คนนะ
ผมไปทำอะไรให้พี่เหรอครับ
ติด
พี่กาย
ติดอะไรนะ
ได้กี่คนนะครับ
ไม่รู้อ่ะพี่มันเดี๋ยวคนจับ
เขาบอกมันมี4คนนะได้2คนเองเหรอ
ผม
ยืนเต้น
ไม่ตอนนี้มี3ครับมีคนสลบคน
อ๋อโอเคโอเค
พวกไหนวะ
เรียกหมอมาเนี่ย
อ๋อหัวยังเก่าเลยวะเนี่ย
ได้3ใช่ปะ
ใช่ครับตอนนี้มี3ครับ
กี่คนนะ
โอ้ปั่นได้ไปเลย
ร้ายร่างกาย
ดาวิด ขอกุญแจหน่อย
โอ้ตั้งใจแหละ
ไม่แล้วเมื่อกี้ไม่เห็นเราอ่ะทำไมเห็นแต่เพื่อนเรา
โอ้โหเราไม่เห็นก็ผมว่ายตามไปซีวิงม่วงอยู่แล้วนะแม่งว่ายน่าจะสุดแมปแล้วมั้งนะ
ใครวะ
ไม่ได้
รอดูชื่อ
ผมไม่ได้ใส่มา
สภาพ
เออพี่ว่าใช่
เคสลงดาบเลย
ไม่
มันไม่มีใครมาแบบพูดปั่นเราแบบนี้หรอกถ้าไม่ใช่
ผมผิด
ถ้าไม่ใช่ไอ้พวกนั้นแหละ
ที่จะพก
ไม่มีใครกล้ามาแบบพูดแบบเสียงปั่นเราหรอกถูกป่ะถ้าแก๊งพวกเล็กๆอะ
มันเป็นเซนซิทีฟนิดหน่อยถ้าอันนี้ผิดพลาดไปมันจะโดนมันจะย้อนเข้าเราไง ลองถามพี่แดนนี่
สวัสดีครับสวัสดีครับทุกคนเฮ้ยใครเข้ามาใหม่ก็ฝากแชร์ตีมนะครับ
ฮัลโหลครับ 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 ตำรวจครับ อันนี้ยังไงครับเนี่ย
เดี๋ยวเราทำคดีสักครู่ครับ
ไม่ มันทำได้หรือเปล่าคดีอ่ะ
ทำได้ครับเดี๋ยวรอคนที่ยศสูงมาทำ
เรียกผู้เสียหายประกาศเรียกผู้เสียหายนะคะ มีเยอะเลย
ที่ขายหมูก็โดนปล้นครับหลายที่เลย
ได้ครับเดี๋ยวบอกให้
เห็นเหมือนรถก็
อยากรู้ว่าใครวะ รู้แล้ววะ โคตรตายเหี่ยวอ่ะ
พี่ คนที่มันว่ายลงน้ำใส่หน้ากากเลย
ได้ลงน้ำใส่หน้ากากเซนต้า
ฮัลโหลเขาบอกว่าผมไม่มีหลักฐานนะเขาบอกว่ามั่วมั่วแล้วครับไหนคุณเข้ามาคุยที่ข้างนอกอะ
เข้ามาเลยครับ
เข้ามาไหนใครโดนปล้นอะ
รีบเข้านะครับ
เดี๋ยวก็พอ
ไม่ใครโดนปล้นน่ะบอกเบอร์ไปเลยไป SU เลยจบ แค่นี้
ไม่มีหลักฐานแต่มันหนีตำรวจไอ้เหี้ยโคตรโคตรย้อนแย้งอ่ะไอ้สัตว์แล้วมันจะหนีไอ้เหี้ยอะไรวะ ย้อนแย้งจัด ไม่คุณตำรวจถ้าไม่มีหลักฐานว่าเขาปล้นแล้วทำไมเขาหนีคุณตำรวจอ่ะ ผมอยากรู้อ่ะ
หนีก็รถหลบหนีอยู่ดีครับ
ไม่เขาตั้งใจหนีแปลว่าเขาต้องปล้นดิ ถูกปะ
ถ้าเอาง่ายๆอ่ะใครโดนปล้นก็ส่งเบอร์ไปในข้อความตำรวจเลยครับแล้วเดี๋ยวไปเช็ค NAU ทีเดียว ถ้าเกิดว่ามีคน3คนในตรงปุ๊บก็คือโดนนั่นนะครับโดนอยู่ดี
ว่ามีอะไร
เย็นมาก
มันระเบิดสอนอได้เหรอ
มีใครมาปะนี่ปะ
น่าจะมี
โดนปล้นปะ
น่าจะมี2คน
ที่เหลืออยู่อ่ะ อันนี้คือมันเคสตั้งแต่ตอนบ่ายๆแล้วปะใช่คันเดียวกันปะ
อันนี้เหรอ เคสนี้เหรอ
เดี๋ยวเราต้องเรียกเขามาคุยแล้วใครโดนปล้นบ้าง
กูอยากฟังด้วยว่ะ <laughs> ขี้เสือกอ่ะ
ก่อน
เย้ชิวจัดชิวจัด
ไม่มีป้าไม่มีป้า
แป๊บนึงครับตำรวจขอคุยกับโจรแป๊บนึงครับ
ได้ครับ
เนี่ยฮูดกิฟฟินดอร์
ขอคุยกับโจรแป๊บนึงครับ ก็ขอของคืนแล้วเดี๋ยวไปเลย
ของอะไรอ่ะยังไม่ได้ปล้นอะไรเลย
ไอตีเขาอะไรมึงไปน้อง
เขาปล้นในเอ็มครับปล้นในเอ็ม
เขาปล้นเหล็กหนูไปชุดหนึ่งกับเพชรแดงอีก8 กล่อง
เอาดีๆลูกมึงกันเนี่ย
เพชรกูไม่รู้
เรียกป้าอย่างนี้
กล่องเพชรแดงเปิดแล้วเอาไหมเสี่ยงโชคให้
ได้8 เพชร
เปล่าไรเปล่าไร
506ป้าวางโทรศัพท์ได้แล้วมั้ง
<laughs> ไอโชคเหรอ
อะไร8 กล่องมันจะได้อะไรเนี่ยนั่นแหละ
แค่นั้นแหละ
ไม่เหล็กอีกเหล็กอีกเหล็กที่ปล้นหนูไปอ่ะ
มันแปรรูปแล้วมันแปรรูปแล้ว
เหล็ก
มันก่อไปแล้ว
เออดีว่ะ
แปรรูปไปแล้วเนี่ย
กูว่าแล้วไม่พ้นหรอก
นอนเสร็จแล้วมาข้างนอกได้
เหล็ก
อะไรเปล่าอะไร
กูว่าแล้วไม่พ้น JK เออเรียกป้า
เนี่ยป้าทำกับหนูลงได้ไงเนี่ย
ไม่รู้
เวลาป้าไม่มีเงินจะกินข้าวป้าคิดถึงใครก็ไม่ใช่หนูหรอ
อย่าพูดแบบนี้
ทีหลังหนูไม่ให้ป้าละ
ใช้ไปแล้ว
ไม่หนูบอกเลยป้าเอาเหล็กหนูไปชุดหนึ่งใช่ไหมป้าจะได้ไปแค่นั้นแหละอนาคตข้างหน้าหนูไม่ให้อะไรป้าละ
นั่น
ป้าก็
ไม่ได้เป็นคนต้น
ไม่ก็เลือกเอาว่าระหว่าง
ไปลูกเอาไปลูก
มาหนึ่งชุดหรือว่าแบบแล้วอนาคตถ้าเกิดว่าอยากได้เงินก็เดี๋ยวเอาให้แต่ถ้าแบบไม่คืนก็คือนั่นแหละอนาคตก็ไม่ต้องเอาอะไรละ
ไม่ได้เป็นคนต้น
506
ให้เขาไปดิมึงมีอีกไหมนี่ไงอ้าวไอ้เหี้ยรับใช้กรรม ไม่เป็นไร โอเคยังโอเคยัง
ไปไปไปน้องได้ยัง
โอเคยังบ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบาย see you
ชิวจัดชิวจัด
3,000เนี่ย
ไอ้พวกนี้มันชิวจังวะ
คนไหนโจร
อยู่คนเดียวอ่ะ
ชิวชิบหายเลยไอ้สัตว์
รีบรีบ
ตอบข้อความบ้างก็ได้
พี่โลพี่ดูคน
ฮะโอ้โห ไอ้เหี้ย มึงดูคนโดนปล้นดิ เหี้ยเต็มเลย โอ้โหปล้นได้เท่าไหร่วะน่ะ
ไอ้เหี้ยกวนตีเลยสัตว์
คนโดนปล้นโคตรเยอะอ่ะมาลองทุกโคตรเยอะอ่ะ มาลองทุกโคตรเยอะอ่ะ เหี้ย โจรรายใหญ่เลยเนี่ย ไปหมดเรื่องของเราแล้ว ไอ้เหี้ยคนลองทุกโคตรเยอะ
ว่า
ไงบ้างเอ็ม
คุณอารู้ได้ไงอ่ะว่าเป็นใครอ่ะ
พี่เซโคตรเก่งอ่ะ
เออแบบหนูขนาดหนูลูกเขาได้แท้จำพ่อตัวเองไม่ได้
เก่งจัด
โจรมันเป็นพ่อหนูเหรอ
ไม่ใช่
โชคเหรอ พ่อเราอะ
สุดยอด
โชคเพื่อน
ปนลูกตามจับพ่อ
เอาละไงเพื่อน